สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสองสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลนายพริษฐ์ วัชรสินธุเปิดเผยถึงแนวทางของพรรคก้าวไกลในการต่อสู้คดียุบพรรคว่าในวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบห้านาฬิกานายชัยธวัชตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลและนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคจะแถลงต่อสาธารณะถึงคำแถลงปิดคดีเพื่อยืนยันอีกครั้งถึงแนวทางที่พรรคดำเนินการต่อสู้และปกป้องพรรคเป็นอย่างไร ยืนยันไม่ได้ถอดใจว่าพรรคจะถูกยุบและไม่อยากให้สังคมด่วนสรุปว่าพรรคจะถูกยุบและเราพยายามทำเต็มที่เพื่อปกป้องพรรค นายพริษฐ์บอกว่าภาพรวมในตอนนี้พรรคก้าวไกลโฟกัสและให้ความสำคัญสองเรื่องคือพยายามทำเต็มที่ภายใต้ช่องทางที่เหลือเพื่อทำให้พรรคไม่ถูกยุบอีกส่วนหนึ่งพรรคก็เดินหน้าทำงานต่อโดยผ่านกลไกของสภาผู้แทนราษฎรในเรื่องของการผลักดันกฎหมายใช้กลไกของคณะกรรมาธิการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรวมทั้งกลไกกระทู้ต่างๆเพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลและเดินหน้าทำงานระดับท้องถิ่นด้วยเช่นกัน ซึ่งสนามการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีน่าจะเป็นสนามแรกที่พรรคส่งลงเลือกตั้ง สำหรับเนื้อหาสาระในการแถลงนั้นโฆษกพรรคก้าวไกลบอกว่าจะเป็นการเผยแพร่และสรุปคำแถลงปิดคดีที่เรายื่นให้กับศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นข้อมูลชุดเดียวกันกับที่เรายื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยเป็นความพยายามจะยืนยันแนวทางการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งซึ่งแบ่งเป็นเก้าข้อตามที่นายพิธาเคยแถลงไว้ทั้งเรื่องการต่อสู้เรื่องกระบวนการที่เรามองว่าไม่ชอบในการยื่นเรื่องของการยุบพรรคโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.รวมถึงการสู้ในเชิงเนื้อหาสาระด้วยยืนยันว่าสิ่งที่เราทำไปไม่ได้เป็นการล้มล้างการปกครองหรืออะไรที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คงมีการสรุปแนวทางอีกรอบหนึ่งรวมถึงการชี้แจงและตอบข้อสงสัยที่ดำเนินการในช่วงที่ผ่านมา